สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งแล้วค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนจนถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะ และถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ ประจำสัปดาห์ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมไว้ให้แล้วนะคะ ก็คือ ห้า ใบข้างบนนะคะ ส่วน ห้า ใบข้างล่างคือไพ่ Clarify ค่ะ ไพ่สองใบแรกเป็นไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนชาวกรกฎนะคะ คิดถึงแฟนเก่าอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุแตกต่างกันนะคะ ทีนี้ เวลาที่คุณคิดถึงแฟนเก่าของคุณเนี่ย คุณก็คิดถึงความหลังว่าตอนที่ คนตอนที่คุณคบกันอยู่อะไรแบบนี้คือคุณก็จะมีลักษณะเหมือนผุๆโผล่ๆนะ เป็นลักษณะที่ความรักมันไม่ชัดเจน อาจจะไม่ได้เป็นแฟนกันด้วยซ้ำไปนะคะ ความรักไม่ชัดเจนเลยเดี๋ยว on on off off มีการติดต่อกันบ้าง เดี๋ยวหายไปบ้าง ติดต่อกันบ้าง หายไปบ้าง จนในที่สุดก็ หายไปเลยนะคะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่คุณคิดถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสมัยก่อนที่คุณคุยกันเนี่ย คือมันมีเหตุการณ์ที่ มันเหมือนว่าคุณเนี่ยคุยหลายคนเนาะ แล้วก็เอ่อคนคนเนี้ย คนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ย เขาก็เลยกลับไปคุยกับแฟนเก่าเหมือนกันนะคะ แฟนเก่าเขา ก็เลยทำให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่าเสียทรง แล้วก็ อืม ดูเหมือนเสียมารยาทไปด้วยนะคะ คือพูดจารุนแรงกับคนคนนั้นของคุณ รุนแรงก้าวร้าว แบบที่แบบโมโหสุดๆ แล้วคุณก็พูดออกไปโดยไม่ยั้งคิดเลยนะคะ ทีนี้พอตอนนี้คุณกลับรู้สึกคิดถึงเขามากๆ คิดถึงเรื่องราวดีๆที่คุณเคยมีให้กันนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ประจำสัปดาห์นี้เนี่ย Main Energy เนี่ยมันเป็นเหมือนว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเคลียร์กันหมดแล้วเนาะ ว่าตอนนี้เขาของคุณคนนั้นเนี่ยเป็นโสดนะคะ แล้วเขาก็โสดๆสวยๆรวยๆหรือว่าหล่อๆรวยๆของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มันทำให้คุณเหมือนไม่กล้าที่จะเข้าไปหาเขานะ ทีนี้แต่ประเด็นก็คือคุณเองอ่ะ <laughs> ก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปหา แต่คุณก็อยากจะกลับไปหา ไม่งงเนาะ อืม ก็คือแบบกลัวๆกล้าๆอยู่แบบนี้ แต่ตอนนี้ก็คือว่า มันเหมือนว่าพย เอ่อ จักรวาลเนี่ยพยายามจะดึงคุณสองคนแห่งให้กลับมาคืนดีกันนะคะ จักรวาลเนี่ยพยายามจะปลดปล่อยปลุกคนเก่าในอดีตให้ฟื้นคืนกลับมานะคะ ทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจมาก ที่รู้ว่าคู่รักของคุณเนี่ยไม่ได้กลับไปคืนดีกับแฟนเก่าเขา คือเขาคุยกันลักษณะที่เป็นเพื่อนกันเฉยๆนะคะ ก็เลยทำให้คุณยิ่งเจ็บหนักนะคะ เจ็บเหมือนอกหักเลยอะมันเหมือนแบบ คุณคิดถึงเรื่องเก่าๆแล้วคุณก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่คุณทำลงไปโดยไม่คิดนะคะณตอนนั้นเนาะทีนี้เรามาดูกันว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ขอ Universe นะคะช่วยบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาว กรกฎและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะ อืม อืม แม่หมอให้สองใบนี้เป็นของคู่รักของคุณแล้วก็ใบนี้เป็นของคุณนะคะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็คือความสัมพันธ์ของคุณสองคนณตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าตอนนี้นะคู่รักของคุณเนี่ยก็คือเขายังเจ็บอยู่กับ สิ่งที่คุณเคยพูดกับเขาอยู่นะคะแล้วก็มันค่อนข้างจะใช้เวลาเนิ่นนานในการพังทลายลงนะคะตอนนี้เขาเองเขาก็ยังสับสนนะคะถ้าเกิด เอ่อคุณกลับเข้าไปในชีวิตเขาจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะทีนี้ส่วนคุณนะคือคุณน่ะรู้สึก บางคนก็จะเป็นลักษณะที่แบบอีโก้เยอะเหลือเกินนะในความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบคู่รักของคุณน่ะไม่ทำงานในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คู่รักของคุณเนี่ยดีพร้อมทุกอย่างเลยแต่ว่าสำหรับคุณน่ะ มันเหมือนเขายังไม่ดีพอยังไม่ถูกใจคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ไพ่ตรงกลางเนี่ยออกมาบอกว่าเป็น The Fool Reverse นะเหมือนจะบอกว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยโง่ทั้งคู่เลยนะคะ คือจริงๆแล้วคุณเนี่ยเป็นคู่กันแต่ว่าที่คุณยังสับคนใดคนหนึ่งยังสับสนอยู่อีกคนนึงเนี่ยยังมีอีโก้ถือเรื่องอีโก้เยอะอยู่อะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้เหมือนแบบ ความสัมพันธ์นี้มันแย่ลงแล้วก็ทั้งคู่ก็เลยออกแนวแบบ จักรวาลเขาบอกว่าคุณสองคนไม่ควรจะโง่แบบนี้ต่อไปนะคะก็คือจริงๆแล้วคุณควรจะคืนดีกันได้แล้วนะคะ ทีนี้แม่หมอเตรียมไพ่สำหรับหนึ่งไว้ให้นะคะขอ Universe นะคะให้คำแนะนำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะกับชาวกรกฎในรอบสัปดาห์นี้หนึ่งใบค่ะ อืมคุณได้อะไรเอ่ย เขาบอกว่า get ready for a new horizons นะคะ เขาบอกว่า มันเหมือนแบบ การเดินทางมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นนะสำหรับชาวกรกฎเนี่ยถ้าคุณคิดว่าคุณมาไกลแล้วอะไรแบบนี้นะคะหรือว่ามันจบแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยนะคะก็คือที่ผ่านมาเนี่ยมันยังเด็กๆนะคะแล้วก็เส้นทางชีวิตของคุณแล้วก็คนรักเนี่ยยังอีกยาวไกลนะคะคุณยังต้องผ่านบททดสอบอีกมากมายนะคะ ก็สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้เนาะ เอ่อยังไงก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะ บางท่านนะคะจะมีแนวโน้มว่าจะกลับมาคืนดีกันเร็วๆนี้แต่ว่า เอ่อถึงมาคืนดีกันได้ก็ยังมีอุปสรรคข้างหน้ารออยู่นะคะส่วนใครก็ตามที่ วงจรนะคะ ความเจ็บปวดมันยังไม่จบเนี่ย เรื่องเก่าๆมันก็จะวนไปวนมาอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือการเดินทางมันก็จะยังไม่จบ แต่เพียงเท่านี้นะคะหนทางยังอีกยาวไกลนะคะ เขาบอกว่า far away places นะคะ ก็คือ จุดมุ่งหมายมันยังอีกยาวไกลเหลือเกินนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบการทำนายของแม่หมอนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ คลิปนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ